บอกกล่าวแม่นั่งน้อยธรณี
ครูทองหลองฝ่าครับ
มื้อนี้ลูกหลานชุมชนโพนแพงได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อสวยฟ้าพญาแถน ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งแรกเปิดงานในมื้อนี้ หน้าที่ของครูทองลองฟ้า ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆเรียบร้อยบ่ไฟดำ สองหนึ่งไป
ครูทองหลองฝ่าครับ ลิฟ นั่งฐานหน่อยนึงครับแต่ว่ากับที่รี่เลย
ก็เป็นพักเลยนะ นี่ไล่ดึงแม่ตัวทางมาหาว่าจบพุ่มพุ่มโอ้แม่เอ้ยหมอนเพิ่นละ แม่นครับว่าเขาพระอาทิตย์เลยนะครับ
เขาพระอาทิตย์เรียบร้อยครับโอ้ย ท้องหอนนะครับ รอเวลาแล้วกันนะครับ ครูทองร่องฟ้าบางแหลกเปิดงานบุญไฟบรรพ้นแพงครับ
ลามไปลามไป โยกเอียนตีด
เดี๋ยวละครับ
ต้าตกใกล้ๆได้หลายๆ
ทรัพย์สุวรรณครับ
ทรัพย์สุวรรณเป็นผู้สั่งสรรค์บริเวณจงโชคดี 3 2 1ไป ไปจังสันอ้อเนาะ
ออกล่มครับ
ถอดเร็วนะครับ ถอดเร็วท่านถอดเร็ว แต่ว่าสุดท้ายไปเป็นเกลียว
รอเวลาครับทรัพย์สุวรรณออกลมครับ
เรียกบอกว่าเจ้าที่จะ ลูกหลานที่นั่นนำมาจุดถวาย
เทพศิริครับ
ไว้สูง ลงแต่ซาลงใกล้ๆได้เยอะๆเป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่ง ลงโชคดี3 2 1ไป
ศิริครับ
บ่ต้องเนาะหางนี่เนาะ แต่เป็นไก่เป็นตะเลียงบ่ติด บ่เตะบ่ตอบ บ่ตอบ ไก่กับไก่ที่มองนี่แหละเนาะ แม่น ไปลองไป ไก่กับมันไก่สีมงเอาไปให้เขาเตะ คนที่นอนมั่วเหรอ ก็กำลังทำงานครับ
รอเวลาครับเทพศิริ
ลงซาตกใกล้ได้หลาย
นครฝากหวนครับ
คนไทยเบิกฟ้า จงโชคดี3 2 1ไป แบบไหนแบบไหน แบบไหน
ลำดาบครับ
แล้วนะครับแล้ว ไปก่อนนะครับ ไปบอลสุด
ลำยอดครับ
โอ้ย หลายจุดเลย ผมก็ทำงานได้ครับ หลุดแล้วหลุดเลย
รอเวลาครับนครฝากหวน
จะพูดจะมาแนะนำมาแล้ววันนี้ ป้ายเด้อ รถป้าเด้อ ที่โล่งๆที่โล่งๆสรุประดับไม่พอครับ
ทางนครฝ่าหวนครับ
เลย นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นักมังสุขังกาเม บอกการนั่งนี่แหละบอกโมมาแข้ง มันลงมอเตอร์แทนเมื่อไหร่ นั่งลงไปแล้วโอ้ยอู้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  โอ้
เคยลองเว้งครับ
3 2 1 ไป
ลำดาบครับ
ไปออกจากฐานเต็ม
ไหล บ่เบรก เบรกได้บ่
เชิญรับประทาน
เชิญรับประทานพาแล้วพาเลยครับ
จ้อยเจริญเป็นผู้สร้างบัง
จ้อยเจริญบอกกอดก้อนเมฆครับ
สูงลงสตาตกไกลๆได้หลายๆวันนี้งานจ้อยเจริญจง 3 2 1ไป
ออกลม กอดโตลมครับ ไหลวอ
ถอนตัวออกลมเลย ถอนไว้ถอนไว้
เงินหลายครับบังเนี่ยราคากับเบบี
ตัวไหลครับ
ไหลครับ ติดต่ำๆครับ รอเวลาครับจ้อยเจริญกอดก้อนเมฆ
ขอทีมงาน
จุกท้องครับ
จุกทองจงจบ3 2 1
ตึงตึงแล้ว ลำดาบครับ
ตัวจากฐานบ่มีแห้งเลยครับ
พอแล้วพอเลยครับจุกท้องครับ
นี่เขาบ่ได้ประสบไป อ่อนแอลมลำไหล
ลมล่ำไหลครับพลาดแล้วพลาดเลย
เบิร์ด
จุกท้อง
2 1ไป
ที่ว่าก่อนมาบักจอนครับ ตึงตึงแล้วลำดาบครับ ลำดาบรุนแรงครับที่ว่าก่อนมาบักจอนพลาดแล้วพลาดเลยแล้วครับ
โอ้ยอะไรสั่นนะลูกเลย ลำดาบอีกแล้ว น้องคนดีขยับเลยครับ โอ้โล่เลย
โคโลเลยครับ รอเวลาครับที่ว่าก่อนมาบักจอนลำดับรุนแรงครับ
หลายๆขอที่งานทอง
ต้องพักดีครับ
จกหมาน3 2 1 อ้า
ไปมันได้ไปมันได้ ไปมันได้ ไปมันได้
พอแล้วองศาทำดีก็พอแล้ว
ไปได้ครับท่องพักดีครับ
ใจสั่นไปวะ
ไหลวะครับ เป็นนิ่มๆนะ
โอ้ยผมผ่านมาแต่เช้าเนาะ โอ้ย ที่นี่มันคนยังบ่ได้สูงกว่านี้ดอก แม่ลอยไม่ได้หาทิพย์
ครับ รอเวลาครับทองพักดี
ไปเปิดเรียบร้อย เขารวมแค่ในวันนี้
นครลินฟ้าครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไปใกล้ได้หลาย นครลินฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ของจง
ยี่สี่เลย
3 2 1
เอายี่สี่
ที่รี่เลยครับนครลิ้นฟ้า
โอ้ยบินครับบินงาม
แล้วอะไรนี่ถึงแล้วเห็นไหมไอ้นี่เห็นไหม
เอาเมฆไปเรียบร้อยครับนครลิ้นฟ้าครับ
ผลงาน ไผ่สีทอง
ไผ่สีทองครับ
3 2 1 ไป
ไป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  โอ้ยไป
ไปได้เว้ย
ไปชุดแล้วชุดแล้วไปชุดแล้วไป
ไปได้ครับไผ่สีทอง
เฮ้ยเกือบ ไปเลยครับเดี๋ยวเหยียบกรรมการจนโอ้ยครับมึงมาหันเลยเสียว ไปมึงควันถือดอกงามกูมูแล้วไปลูกเลยบัง
ไปลูกลาไป โอ้ยนี่เสียวตลอดทาง
ไปเหยียดไป
พ่อจ๋าแม่จ๋า ไปล่างไปเรื่องไปล่างป้า40 ป้า
แล้ว
โอ้ 50สมควรแก่เวลา โดกเดี๋ยวนี้
รอเวลาครับไผ่สีทอง
ได้หลาย สิงห์สองเมืองเป็นผู้สร้างสรรค์
สิงห์สองเมืองครับ
3 2 1ไป
โอ้ยออกลมเลยครับ
บ่รับเด้อ บัดรุ่นยังบ่ได้เด้อบอก
โอ้ยออกลม
ขอแก่นะครับ
โอ้ยแม่นบ่ล็อกกับบ่ถูก บ่เป็นองศา300เด้
อ่อนเอเลียแล้วก็ล่มไปครับ ไหล
โอ้ยคันลุกแล้วนี่บ่ถึงแล้ว
ผ่านแล้วผ่านเลยครับสิงห์สองเมืองครับร้อยเวลาครับ
สูงสูง ลงกันล่าลงใกล้ๆได้หลายๆไปงาน
แดงวิโก้ครับ
ลง ลง3 2 1ไป
ไปได้ครับที่นี่เลยแดงวีโก้
กับของน้อยเลยที่ร้อยหาวิธีกันที่หอดเพื่อนของน้อย ลากไปลากมา แดงวีโก้ ชมพู่ คนดี
ขึ้นไหลไว้ มาติดแล้วครับ
เรียบร้อย
ติดแล้วครับรอเวลาครับแดงวีโก้
แดงวีโก้ หนึ่งในหนึ่งไทย สอราชวงศ์ปฏิบัติสอง
สอราชวงศ์ครับ
3 2 1มา บอลครับบอลครับบอลครับ เต้าเต้าเต้า
ลำยอดครับ
ยอดค่อยๆยอดค่อย
เต่าเต่าเต่าครับ แต่ว่ากันยอดทรงอยู่ครับเบิ่งครับมันสิไหลบ่
ย้อนหน่อยๆนี่ก็ ไปเรื่อยๆ โอ้พ่อโจดี ย้อนเป็น40ดูกันไปเรื่อยๆ 48 สมควร
ต่อเวลาครับสราชวงศ์ วังสันติสุข ติลี่เลยครับ รอเวลาครับ แอดเทวดาครับ <coughs> จักฐานอยู่ไส <laughs> ท้าวยอด ไปอ่อนยอดครับ แอดเทวดา ของามอยู่ครับ บ่ต่ำ รอเวลาครับ แอดเทวดา